หวัดดีค่ะทุกคน หาดใหญ่โฟกัสรีวิวมาและจ้า วันนี้แอดจะมาแปะพิกัดโรงรับจำนำอีซี่มันนี่ สาขาหาดใหญ่3พร้อมเปลี่ยนทรัพย์ให้เป็นเงินสดว่าที่นี่เขาเป็นสาขาที่3ของหาดใหญ่แล้วนะทุกคน แล้วเป็นสาขาที่ 98 ของประเทศพิเศษสำหรับลูกค้าใหม่ในเดือนแรก ดอกแค่ 0.99% หรือว่าใครที่อยากซื้อแหวนเพชรพลอยก็ลดสูงสุดถึง 15% ซื้อทองคำฟรีค่ากำแนลหรือว่าใครที่ซื้อทองคำลดอีกบาทละ150เอาหน่อยผ่อน0%ถึง4 เดือน จากนั้นก็ยังมีโปรพิเศษอีกเพียบเลย ที่สำคัญขั้นตอนของที่นี่ง่ายมากๆทุกคนใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวก็คือจบเลย ใครที่เป็นสายช็อปบอกเลยห้ามพลาดเด็ดขาด ที่นี่เขายังมีสินค้าหลุดจำนำมือสองของแท้ให้เลือกเพียบ ไม่ว่าจะเป็นงานแบรนด์เนม งานสวยคุณภาพดีราคาน่ารัก เครื่องประดับเพชรพลอย ทองคำต่างๆ งานแหวนสร้อยคอมือสร้อยคอ สินค้าไอทีเขาก็มีด้วยนะทุกคน ที่อยากจำนำหรือว่าอยากช็อปบอกเลยว่าที่นี่ตอบโจทย์มากๆ อีซี่มันนี่ เงินง่ายได้ชัวร์แวะไปลองกันตะเช้าบอกเลยว่าต้องถูกใจอย่างแรง